สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันค่ะ เพื่อนส่งพัสดุมาให้นะคะ จากประเทศไทยมาที่ญี่ปุ่นค่ะ ถ้าดูจากหน้ากล่องแล้วนะคะ ก็คือจะน้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ สามจุดสามเจ็ดแปด กิโลกรัมค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบาร์โค้ดให้เราตรวจสอบได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แบบฟอร์มกงสุลนะคะ ก็ตรงนี้ค่าส่งนะคะที่เขียนตรงนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ของที่ส่งข้างในก็จะเป็นพวกอาหารแห้งนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะส่งของมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ อืม ส่งของมาเมื่อวันที่แปดนะคะ ไม่ใช่สิ ส่งของมาเมื่อวันที่เก้าเดือนแปดค่ะ แล้วก็ตรง ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็รับเมื่อวันที่สิบสามเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลย สัปดาห์เดียวก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย แพ็คกิ้งมาดีมากเลยนะคะ พริก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริก พริกต้มยำ ต้มยำหรือเปล่านะ เครื่องเทศนะคะ แล้วก็ขนอ มีมาม่าด้วย ได้ข่าวว่ามาม่ากำลังจะขึ้นราคาใช่ไหมคะ ที่ประเทศไทย นี่นี่ ก็จะเป็น รสดี เครื่องพะโล้ พะแนง อันนี้อยากกินมากเลยนะคะพะแนง ขอบคุณเพื่อนสาว ส่งมาให้ ที่ประเทศไทยแพง ที่นี่แพงมากเลยนะคะทุกคน